ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony ในอีเวนต์ผจญภัยในโลกแห่งหิน และวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ เก้า แล้วนะคะ เราผ่านขั้น หก ไปเมื่อคืนนะคะ แล้ววันนี้ก็เข้าสู่ขั้นที่ เจ็ด แล้วนะคะ แล้วก็มีผู้ช่วยด้วย หนึ่ง ตัวนะคะ บวกพลังให้เราเพิ่มอีก ห้าสิบห้า หน่วย แล้วตอนนี้อุปกรณ์ฮีโร่ของเรานะคะ ส่วนหัวอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ส่วนตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แต่ก็คงอัพไม่เกิน แปดสิบ ก็น่าจะได้สู้บอสได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะได้รับรางวัลสถีโพนี่ที่สามารถขุดเพชรได้นะคะ ส่วนอันดับ community ของเราอยู่ยังอยู่ top ร้อยอยู่นะ เอ้ย ไม่ใช่ top ร้อย top ห้าร้อยนะคะทุกคน ก็ไม่ค่อยได้กดเล่นเหมือนเดิมนะคะ ก็อันดับก็จะไม่ขึ้นไม่ลงไปมากกว่านี้นะคะ อยู่อันดับที่ สามร้อยห้าสิบสอง แล้วก็อีเวนต์มินิเกมท้องฟ้านะคะ เราอยู่ top ยี่สิบ เลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า top form มาก แล้วก็เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งวัน สิบเอ็ด ชั่วโมง ก็ผ่านคืนนี้กับคืนวันอาทิตย์ก็จะได้รางวัลแน่ๆ นักเรียนมิตรภาพเฉลียวฉลาดนะคะ โอเค แล้วก็เรายังไม่ได้เอาลูกมือของเบรี่เทเชอร์ลงบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้อนรับน้องสู่โพนี่วิวกัน อ่า น้องอยู่บ้านหลังนี้นะคะ บ้านนี้เลยบ้านหลังเดิม ตัวสุดท้ายก็น่าจะอยู่บ้านหลังนี้แหละมั้ง ตัวสุดท้ายของอีเวนต์นะคะ ลูกมือของเบรี่เทเชอร์นะคะ หมวกทหาร คิวตี้มาก็เป็นลายพรางทหาร มีทาหน้าสีดำที่แก้มด้วยนะคะ เป็นตัวละครที่ออกแบบดีเหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ออกแบบดี ตอนนี้เพชรของเรานะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เม็ดแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงตอนนี้นะคะ เราก็ไม่ได้รับโพนี่เพิ่มเลย <coughs> ไม่ว่าจะเป็นการเจาะลูกโป่ง หรือการเปิดหีบ หรือการที่โพนี่มาลดราคา <coughs> อู้ แม่ของสกูทารูมาขายด้วยทุกคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เราจะมาแลกลูกศิษย์เคร่งวินัยกันดีกว่า แลกเลยนี่ อ้าว กดแลกอย่างนี้ก็ลอยมาเลยเหรอ อู้ คอลเลคชันของเราขึ้นรูปกล่องจดหมาย เอ้ย กล่องของขวัญด้วย นี่ลูกศิษย์เคร่งวินัยนะคะ น้องมีคอลเลคชันด้วย เป็นผู้ฝึกและลูกศิษย์ โอ้โห ได้รางวัลเป็นเครื่องวิงเวียน นึกว่าจะได้เพชรหรือโพนี่ซะอีก อ่ะ กดรับไป ครบแล้วหนึ่งคอลเลคชัน <coughs> ในวันนี้ ห้องบรรยายวันเดอร์โบนะคะ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย <coughs> เย่ ในที่สุดก็ได้โพนี่มาเพิ่มแล้วอีกหนึ่งตัวนะคะ เป้าหมายต่อไปนะคะ หลังจากที่แลกลูกศิษย์เคร่งวินัยไปแล้วนะคะ เราก็จะแลกตัวละคร เอ่อ แลกร้านค้าที่ราคาไม่เกินเจ็ดร้อยเหรียญตา ก็เลยเราจะแลกเป็นห้องของสไปซ์ เบเกอรี่ขนมปัง แล้วก็เต็นท์พาเฟ่นะคะ เราค่อยกลับมาแลกเป็นเลซี่แฟนต่อ ก็ตามนี้เราจะเก็บให้ได้ ห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญตานะคะ เพื่อมาแลกห้องของสไปซ์ต่อไป โอเค คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกัน แล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเหมือนเดิมว่าเราผ่านขั้นที่เจ็ดหรือยัง บ๊ายบาย